สวัสดีครับผม นี่ วันนี้สูบปลากันครับผม ปลาตัวใหญ่เยอะเลยครับวันนี้ มันคือเก่าครับปื้อของแท้ครับ นี่แหละครับกำลังต้มอร่อยเลยครับนี่ บรรยากาศรอบๆครับผม วิถีคนอีสานครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ สูบปลาครับ ปลาดุกเยอะๆเลยครับวันนี้ เด็กๆสนุกสนานเลยครับผม เออนุ่นตัวใหญ่ครับ บักเอฟบักเอฟ น้ำล้นแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้มาจับปลากันครับผม